ครับก็สวัสดีครับ ก็ อี พี นี้นะครับ ก็ ผมจะมา พูดถึง ในส่วนของเรื่องโภชนาการนะครับ ว่า เราควรที่จะทานยังไงนะครับแล้วก็ ควรได้รับสารอาหารประเภทไหนเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้ว เรื่องของโภชนาการเนี่ยเป็น เรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่าการที่เราใช้ พลังงานออกจากร่างกายเนี่ย มันก็ควรที่จะมี สิ่งเข้าไปทดแทนนะครับหรือว่าเข้าไปทำการซ่อมแซมในส่วนของกล้ามเนื้อที่ได้รับความเสียหายนะครับ อ่า ตอนนี้วันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องโภชนาการ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะ ครับ ก็หลายๆคนก็คงอาจจะเข้าใจนะครับว่า คนที่ออกกำลังกายหรือต้องการ เล่นกล้าม เพิ่มกล้ามหรืออะไรพวกนี้เนี่ย ก็ ควรที่จะกินโปรตีนเยอะๆใช่ไหมครับ จริงๆแล้ว ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะครับแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างครับถ้ามันเยอะจนเกินไปมันก็ไม่เป็นผลดีต่อร่างกาย มันต้องอยู่ในความพอดีนะครับ จริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนว่า ไอ้ข้อมูลวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้เนี่ย จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือเก่งอะไรมาจากไหนนะครับแต่เพียงแค่ว่า ผมหาข้อมูลจาก ทาง อินเทอร์เน็ตทาง ด้วยประสบการณ์มาระยะหนึ่งด้วยแล้วก็ทางข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับก็พยายามหาเข้ามาผสมผสานกันซึ่ง ให้มันเกิดความถูกต้องหรือว่าใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการกินโปรตีนนะครับ ว่าทำไมเราต้องถึงต้อง กินเยอะขนาดนั้น นะเพราะว่าโปรตีนเนี่ย มันเป็นสารอาหารที่ช่วยในการ เสริมสร้างซ่อมแซมนะครับในส่วนของกล้ามเนื้อนะครับ แต่ว่าการที่เราจะทานโปรตีนเนี่ยถ้าเราทานมากจนเกินไปนะฮะ มันจะส่งผลเสีย ต่อร่างกายนะครับเพราะว่า มันใช้ไม่หมดนะครับใช้ไม่หมดและอีกอย่างหนึ่งก็ ถ้าเป็นเราไปกินพวกเนื้อสัตว์อะไรมากๆเนี่ย มันจะส่งผลต่อร่างกายก็คือ เนื้อสัตว์ก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับว่ามันมีความเหนียวนะครับแต่ตอนนี้มันจะเกิดการ ย่อยช้าย่อยยากนะครับ ทำให้ร่างกายเนี่ย เราต้องใช้พลังงานในการที่จะย่อยเนี่ย มากกว่าปกตินะครับแล้วก็อวัยวะในส่วนที่ทำการ ย่อยมันเนี่ยก็ต้องทำงานหนักกว่าเดิมนะครับ นี่เขาถึงถึงได้บอกว่าให้เราทาน ออยู่ในความพอดีนะครับทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า เรา จะทานพอดีอยู่ที่เท่าไหร่อะไรคือความพอดีใช่ไหมฮะอ่าตอนนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ อันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของโปรตีนก่อนนะครับในส่วนของอ่า เรื่องของโปรตีนนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม คนที่จะทานโปรตีนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม อ่ากลุ่มแรกนะครับก็คือ อ่าบุคคลที่ไม่ได้มีการออกกำลังกายนะครับ หรือว่าอ่า คนที่ใช้ชีวิตปกติทั่วไปนะครับในชีวิตประจำวันนะครับทำงานปกติอะไรเนี่ย ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ ควรได้รับ โปรตีนนะฮะ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม พอเข้าใจไหมฮะไอ้ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมไม่ใช่หมายถึงว่า สมมติได้โปรตีนมาจากเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเนื้อสัตว์ตัวนั้นเนี่ยหนักที่ ศูนย์จุดแปด กรัมนะครับผมหมายถึงว่าสารอาหารโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ในนั้น ต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด กรัมแล้วตอนนี้เราจะรู้ได้รู้ได้ไงว่า อกไก่ ชิ้นหนึ่งได้โปรตีนเท่าไหร่นะครับก็จากถ้าเป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับก็ขอยกตัวอย่างพาดพิงไปถึงเป็นไก่ในร้านสะดวกซื้อแล้วกันนะฮะ ก็อกไก่ในร้านสะดวกซื้อเนี่ย ก็ประมาณ ถ้าเปรียบเทียบก็ถ้าอกไก่หนึ่งชิ้นนะครับมีน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะครับ เราก็จะได้โปรตีน อยู่ที่ประมาณ ประมาณยี่สิบสี่ นะยี่ประมาณยี่สิบสี่กรัมหนึ่งร้อยกรัมต่อยี่สิบสี่กรัมนั่นก็หมายความว่า อกไก่หนึ่งชิ้นน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะครับเราจะได้สารอาหารโปรตีนเนี่ยยี่สิบสี่กรัมนะครับต่อหนึ่งชิ้น นะแต่เนี้ยอกไก่ที่ขายในร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาก็มี ตัวเลขบอกอยู่แล้วนะฮะข้างซองว่าได้โภชนาการเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ง่าย ง่ายที่จะได้รับรู้ในส่วนของสารอาหารที่เราจะได้รับนะครับอ่า อันนี้บุคคลที่ไม่ได้ออกกำลังกายก็ควรได้รับสารอาหารโดยประมาณนะฮะควรได้รับ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลหมายถึงว่าน้ำหนักตัวเราหนึ่งถ้าน้ำหนักตัวเราหนึ่งกิโลก็ควรที่จะได้รับ ศูนย์จุดแปด กรัมแต่นี้ถ้าสมมุติว่าน้ำหนักตัวเราเนี่ยหนักหกสิบกิโลกรัมนะฮะ เราก็ เอาหกสิบคูณ ศูนย์จุดแปด เข้าไปนะฮะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือค่าของโปรตีนที่เรา จะต้องทานเข้าไปในแต่ละวันนะครับตอนนี้ข้อหนึ่งผ่านไปผ่านไปเลยนะฮะอย่างรวดเร็ว กลุ่มที่สองเนี่ยเป็น บุคคลออกกำลังกายนะครับ เพื่อความแข็งแรงหรือออกกายออกกำลังกายเป็นประจำเป็นแบบว่า เพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฉยๆนะฮะ ก็คนที่ออกกำลังกายประเภทแบบนี้เนี่ยควรจะได้รับ โปรตีนในแต่ละวันนะฮะ เท่ากับ หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลนะครับนั่นก็คือหมายความว่า เอา หนึ่งจุดสอง คูณน้ำหนักตัวของเรานะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็คือค่าของโปรตีนที่เราควรจะทานเข้าไปนะครับไป ในส่วนที่สามเนี่ยเป็นส่วนที่ผมจะพูดขยายความค่อนข้างกว้างหน่อยเพราะว่า ผมก็กำลัง เล่น ในส่วนของ weight training นะครับก็จะอยู่ในกลุ่มของบุคคลที่ออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะครับ เป็นการ ออกกำลังกายเพื่อที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ให้ให้ มีมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ บุคคลนี้เป็นบุคคลกลุ่มที่สาม โปรตีนที่เราควรจะได้รับนะฮะ ฟังดีนะครับ เราควรที่จะได้รับตั้งแต่นะฮะ หนึ่งจุดสี่ กรัมถึง สอง กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลครับ ก็คือหมายถึงว่า ถ้าเราต้องการที่ ให้ร่างกายตัวใหญ่ๆเลยนะฮะเร่งเร่งในการกินเนี่ยก็ควรที่จะกินประมาณสองกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัม ถ้าน้ำหนักตัวคุณเนี่ยอยู่ที่หกสิบ วันหนึ่งคุณก็ต้องกินให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับโปรตีนหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะฮะไม่ใช่ ก้อน อกไก่ชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมไม่ใช่นะ เป็นสารอาหารโปรตีนนะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมต่อวันนะครับ อ่าตอนนี้ <coughs> ผมก็จะมาบอกว่าอะไรมันได้ค่าโปรตีนเท่าไหร่ นะครับก็คืออ่าอกไก่นะครับมันจะได้ โปรตีนนะครับ อกไก่ ร้อยกรัมนะครับ ได้โปรตีนอยู่ยี่สิบสี่กรัมนะครับจะได้โปรตีนยี่สิบสี่กรัมนะครับ แล้วก็อาจะมีไข่ต้มนะที่หากินกันง่ายๆมีไข่ต้มนะจะได้โปรตีน อ่า ลูกละสิบกรัมนะครับโดยประมาณลูกละสิบกรัมนะ อ่าแล้วก็จะมีพวก กล้วยเนี่ยกล้วยนี้ผมผมจำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าอ่า เป็นพวก อ่าปลาทูน่าหรืออะไรเนี่ยอันนั้นก็จะได้โปรตีนสูงมากเลยเพราะว่า มันค่อนข้างมีโปรตีนอาหารทะเลเนี่ยจะมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับ แต่เนี่ยพวกโปรตีนเราไม่ควรจะกินมากจนเกินไปบางคนเข้าใจว่ายิ่งกินก็ยิ่งกล้ามตัวจะใหญ่กล้ามใหญ่แต่นี้มัน อย่าอย่าไปมีความเชื่อแบบนั้นนะครับเพราะว่า ถ้าเรากินเข้าไปแล้วเราไม่สามารถใช้มันออกมาหมดเนี่ย ใช้แคลอรี่ออกมาไม่หมดสิ่งที่สะสมก็คือน้ำหนักความอ้วนอะไรนี่ฮะคือมันไม่ไม่จะเป็นผลดีจากว่ามันจะดีก็กลายเป็นไม่ดีนะครับอย่าไปกินจนเกินเกินขนาดนะครับ อ่าแต่นี้ อ่าคนที่เล่น เวทพวกเล่น weight training เนี่ย ต้องการเล่น weight training เนี่ย มันจะ ใช้พลังงาน ออกไปเนี่ยใช้พลังงานแคลอรี่ออกไป ในตอนที่เราเล่นเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่า เราใช้หมดหรือไม่หมดพลังงานใช่ไหมครับแต่เนี่ยเขาวิจัยออกมานะเขาบอกว่าคนที่เล่น weight training เนี่ยใช้พลังงานแคลอรี่นะฮะตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยแคลอรี่ต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับต่อหนึ่งชั่วโมงนะเราจะใช้ตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยกิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า ตอนนี้ เราก็ไม่ใช่ว่าจะกินแต่ โปรตีนอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นเราก็ต้องกินให้ครบห้าหมู่ก็อย่างเช่น คาร์โบไฮเดรตนะครับพวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ย คาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราถ้าเราอยากได้ ค่า สารเข้าไอ คาร์โบไฮเดรตเยอะๆแต่ ปริมาณในการกินน้อยๆเนี่ย ก็ผมน่าจะแนะนำเป็นพวกประเภทขนมปังนะครับขนมปังพวกขนมปังฟาร์มเฮาส์ขนมปังโฮลวีตอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่า คุณรู้ไหมครับว่าขนมปังเนี่ย แค่สองแผ่นน่ะ เท่ากับเรากินข้าวหนึ่งจาน ซึ่งเขาจะเน้นในการกินน้อยแต่ได้แคลอรี่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขนมปังสองชิ้น มันก็ไม่เยอะนะมันน้อยแต่ว่ามันได้แคลอรี่ค่อนข้างสูงเลยดีกว่ากินข้าวจานหนึ่งครับแบบพูนๆ แบบว่าอิ่มเดินพุงกางฮะแต่ก็ได้พลังงานเท่ากับขนมปังสองแผ่นนะครับ แต่เนี่ย ก็จะมีในส่วนของเรื่อง การทานไขมันนะครับไขมันไขมันก็ควรที่จะทานด้วยนะครับเพราะว่ามันก็เป็น ส่วนสำคัญที่เราควรจะได้รับนะแต่ไม่ควรทานจนเกินไปและไม่ควรทานไขมันที่ ที่ไม่ดีเข้าไปนะครับไอ้ส่วนไขมันที่เราทานได้แล้วดีต่อร่างกายก็มีนะฮะก็อย่างเช่นพวกลูกอะโวคาโดนะฮะลูกอะโวคาโด อ่าแล้วก็ไอ้ไขมันที่เราไม่ควรทานเลยเนี่ยที่เขาว่า มันเป็นผลเสียต่อร่างกายนะฮะมันจะสะสมแล้วก็ออกยากเหลือเกินนะครับ รู้ไหมครับไขมันอะไร ไขมันนี่ก็คือไขมันทรานครับไขมันทรานนะครับซึ่งไขมันทรานก็คือ Coffee Mate นั่นเองนะพวก Coffee Mate นะเอาไปทำ Coffee Mate ใส่กาแฟนั่นแหละครับตัวที่มันจะทำให้ร่างกายสะสมในส่วนของไขมันนะออกยากนะฮะไขมันตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมาพูดถึงว่า เราควรจะกินเท่าไหร่ต่อวันนะครับ พลังงานแคลอรี่ที่เราควรจะได้รับต่อวันนะครับ ผู้ชายเนี่ยจะต้องได้รับพลังงานแคลอรี่ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มน้ำหนักตัวนะครับต้องการให้ตัวใหญ่ให้มีกล้ามใหญ่ เราก็จะกินเพิ่มขึ้นไปประมาณอีกห้าร้อยกิโลแคลอรี่นะครับก็อย่างเช่นถ้าผู้ชายตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน นะครับก็กินเพิ่มขึ้นไปเป็นประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะครับทำให้ตัวใหญ่ขึ้นนะเร่งเป็นการเร่งนะครับ เร่งให้ตัวใหญ่ อ่าแต่นี้ มันการเล่นเนี่ย มัน บางคนเข้าใจว่าเราเล่นเวทเทรนนิ่งแล้วเล่นหนักๆกล้ามจะใหญ่อันนี้มัน เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ผมอาจจะมา ชี้แจงให้ให้ให้เพื่อนๆได้ฟังว่าการที่กล้ามมันจะของเรามันจะใหญ่ได้ มันขึ้นอยู่กับอาหารที่เราทานเข้าไปนะครับ คือ ก็คือสมมติอ่ะพอเราเล่นนะฮะสมมติเล่น เล่นปุ๊บ เรายกหนักยกปุ๊บตอนนี้อ่า เนื้อเยื่อที่มันอยู่ในกล้ามเนื้อเนาะพวก เยื่อกล้ามเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดการฉีกขาดครับมันเกิดการฉีกขาดมันจะเกิดการคล้ายๆว่าพูดง่ายๆก็คือการสร้างแผลภายในให้กับตัวเองนั่นแหละครับแล้วตอนนี้เราก็ ทำการ พัก พักในส่วนที่เราเล่นจุดนั้นเพื่อรักษาโดยการทานโปรตีนเข้าไปให้มันเกิดการซ่อมแซมให้มันเกิดการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่นะครับทำอย่างนี้วนไปวนมานะมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ที่มันใหญ่ขึ้นเพราะสาเหตุอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยเพราะเราเล่น ให้หนักเข้าไว้อันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะบางคนยิ่งยิ่งเล่นแบบนั้นยิ่งผอมถ้าเล่นแล้วไม่กิน เล่นแล้วต้องกินด้วยต้องทานด้วยทานให้ถึงนะครับเพราะว่ามันจะได้ มีสารอาหารเข้าไปซ่อมแซม อย่างเพียงพอนะครับ อ่าและอีกอย่างที่ เอ่อก็ควรที่จะ พักผ่อนนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับเพราะว่าถ้า เราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย มันจะเกิดอาการซึมๆพอเราไปเล่นนะมันจะเกิดอาการซึมแล้วก็ไม่ค่อยจะมีแรงนะครับ อ่า อันเนี้ยวันนี้ผมก็จะมาพูดในส่วนของเรื่องของ อ่าในส่วนของโปรตีนก่อนแล้วก็แคลอรี่ที่เราควรจะได้รับนะฮะ ก็เดี๋ยว อ่าในส่วนอื่นเนี่ย ผมอาจจะไม่ค่อยอธิบายมากหรอกเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งในเรื่องโภชนาการหรือว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรมากนักนะเดี๋ยวเผื่อมันผิดพลาดอะไรไปเดี๋ยว มันจะเข้าใจผิดกันนะครับอันนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาก็มาเล่าเหมือนเป็นการเล่าสู่ต่อกันฟังนะครับเผื่อเพื่อนคนไหนอยาก ที่จะ ทำการเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับก็สามารถที่จะใช้ ข้อมูลตรงนี้ไปใช้กับตัวท่านเองได้เลยนะครับและอย่างหนึ่งที่ ขาดไม่ได้เลยที่ผมจะต้องไอ้นี่นะฮะแต่ว่าบอกก่อนเป็นการพูดเล่นนะฮะเขาเขาฝากบอกมาเพื่อนฝากบอกว่าพักผ่อนก็เพียงพอแล้วนะฮะอาหารก็กินครบถูกต้องทุกอย่างฮะ แต่ทำไมทำไมครับ ร่างกายไม่แข็งแรงสักทีกล้ามไม่ขึ้นสักที เราก็เลยตอบกลับไปว่า ตอนกลางคืนก็ เบาได้ก็เบานะฮะกาวในมือฮะวางได้วางเถอะอย่าไปดมมากครับฮะวันนี้ก็ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ